อ้าว
ค่ะ
ไม่แต่ว่าผมเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่คือ มันคือหลายคนอาจจะดูแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่เป็นปรากฏการณ์อะไรยิ่งใหญ่แต่ผมว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆที่แบบมันเป็นตัวอย่างที่ดีของคนนะครับเกี่ยวกับการที่เราใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเมืองมีเงินเดือนก็พยายามเก็บหอมรอมริบนะครับสร้างความฝันของตัวเองขนาดความฝันเนี่ยก็เท่ากับที่เราเนี่ยพอจะทำได้เราก็ทำให้มันถึงแล้วถึงวันหนึ่งพอมันสำเร็จเนี่ยก็เราก็ชื่นใจจำได้ไหมวันที่คุณพ่อเห็นบ้านตอนที่มันเสร็จแล้วเนี่ยคุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับ
อืม ใช่ ใช่ ก็คือแม่ก็เนี่ยค่ะไลน์มา
อืม
คือตั้งแต่ต้องมาอยู่กรุงเทพเนี่ยคือแม่ก็จะหัดเล่นไลน์เล่น Facebook อะไรเพื่อติดต่อกันให้เห็นภาพเพราะเขาบอกว่าได้ยินแต่เสียงมันคิดถึง
อืม
อืม
อืมอืม
อ่า เราก็เลยลงทุนซื้อแท็บอันหนึ่งแม่ซื้อแพด
ครับ
iPad mini อันหนึ่ง ก็ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอให้คุยกับพ่อนะคะ
อืมแล้วตอนนั้นเป็นยังไง
แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาก็เขาก็ดีใจก็ยิ้มก็เออนี่ห้องน้ำนะ นี่กระเบื้องสวยนั่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
อืม
แต่เขายิ้มเราก็มีความสุขนะ
ใช่ใช่
อืมคือเขาเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเขาเป็นคนพูดน้อยเนาะไม่ค่อยแสดงความรู้สึก
ใช่เขาจะไม่ค่อยอยู่แล้ว
ยิ้มนิดเดียวก็แบบมีค่าแล้ว
<laughs> อ่า
เออเนี่ยนะครับความจริงเจี๊ยบเนี่ยเรียกว่าลงทุน เปลี่ยนที่ทำงานมาอยู่ที่กรุงเทพเลยใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
เพื่อทำความฝันนี้สำเร็จ เพราะว่าเรื่องของเงินเดือนด้วยก่อนในนี้อยู่ที่
ใช่ ใช่ค่ะ อยู่เชียงใหม่ ค่ะ ตอนแรกก็อยู่โรงพยาบาล
แล้ว อืม
เป็นพยาบาล full time เลยอยู่เวรเช้าบ่ายดึกเหมือนพยาบาลทั่วไป
ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ช่วงที่แม่ไม่ค่อยสบายคือเขาเป็นมะเร็งปากมดลูก
อืม
อืม
แต่เราก็คิดว่าเอ้ยดูแลแต่คนอื่น ออกดีกว่าไปทำบัญชี
อืม อืม
คือคนละสายงาน
ค่ะ
ครับ
<laughs> พอดีรู้จักกับพี่เลขาที่บริษัทนั้นเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็ออก ก็ทำงาน9ถึง5โมงเย็นอยู่เสาร์อาทิตย์ก็มีเวลามากขึ้นค่ะ
อืม ครับครับ
ก็
แต่สุดท้ายพอตั้งใจว่าจะสร้างบ้านหลังนี้ให้ได้ก็มาอยู่กรุงเทพ
ใช่ ก็ต้องมาอยู่กรุงเทพเพราะว่าหนึ่งก็ถือว่ากรุงเทพเป็นแหล่งที่เราจะเพิ่มเงินให้ตัวเองอีกก็ได้ถ้าเราขยัน
อืม
อืม
อยู่เวรหรืออะไรไงค่ะ
อืม ครับ
อ่า
ครับ
ก็เลยตัดสินใจมาห่างบ้าน
จน เออ อืม
กลับบ้านบ่อยไหมคะเนี่ย
บ่อยค่ะตอนแรกกะว่า3 เดือนกลับทีตอนนี้ทุกเดือนเลย
แล้วกลับไปดูบ้านหลังนี้กี่ครั้งละ
อืม
ก็สองครั้งค่ะ
อืม
ตอนทำตอนขึ้นโครงอะค่ะขึ้น
อืม
ค่ะ
คานแล้วก็ตอนที่มันเสร็จ
ไปนอนเจิมบ้านหลังนี้ยัง
ยังไม่ได้ไปนอน
อืมอ๋อยังไม่ได้ไปเหรอ
<laughs> ไม่ได้นอนไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอนแต่ไปเห็นมาแล้วเอออ้าวเนี่ยนะครับคุณเจี๊ยบเนี่ยเป็นเรียกว่าคนที่กตัญญูมากนะ
ใช่ค่ะ